ค่ะวันนี้กุ้งก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ในการลดอาการท้องผูกแล้วก็ถ่ายยากมาฝากค่ะ ข้อ1นะคะ ดื่มน้ำบ่อยๆ ให้ได้วันละ 1-2 ลิตรต่อวันค่ะ ข้อ2นะคะ ควรขับถ่ายให้เป็นเวลานะคะ แล้วก็ไม่ควรเล่นโทรศัพท์ในขณะที่เราขับถ่ายค่ะ และท่านั่งในการขับถ่ายก็สำคัญนะคะท่านั่งชักโครกนะคะ ให้หาเก้าอี้เล็กๆนะคะ มาวางที่เท้าให้สูงขึ้น หรือว่าจะใช้วิธีโน้มตัวไปข้างหน้า ก็จะทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะ ควรทานผักให้ได้ครึ่งหนึ่งของอาหารที่ทานในแต่ละมื้อเลยนะคะ และถ้าเป็นผักที่มีกากใยสูงจะดีมากเลยนะคะ อย่างเช่น กระเจี๊ยบเขียว ขี้เหล็ก ยอดผักกระเฉด ตำลึง แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ชอบทานผักนะคะ ก็สามารถทำเป็นน้ำผักผลไม้ได้นะคะ แต่ว่าให้เป็นผลไม้หวานน้อยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ควรหาเวลาออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยวันละ 15-30 นาทีต่อวันค่ะ ข้อ 5 นะคะ ไม่ควรเคร่งเครียดในการทำงานจนเกินไปนะคะ ควรหาเวลาว่างทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผ่อนคลายนะคะ อย่างเช่นรดน้ำต้นไม้ ฟังเพลง นั่งสมาธิเป็นต้นค่ะ ข้อ 6 นะคะ ไม่ควรนอนดึกจนเกินไปค่ะ เวลาที่เราควรพักผ่อนนะคะ ในช่วง4ทุ่มจนถึงตี 2ควรนอนพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนหลั่งได้ดีนะคะ ซึ่งจะสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ข้อ 7 นะคะ ใน 1 วันนะคะ ควรทานจุลินทรีย์เพิ่มให้กับลำไส้นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ในนมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ในโยเกิร์ตค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ต้องการหาตัวช่วย กุ้งก็มีตัวช่วยดีๆมาฝากค่ะ นี่เลยค่ะ โปรไฟล์ S Plus นะคะ ก็จะบรรจุไว้ในซองนะคะ ทานง่ายค่ะ และใน1ซองนี้นะคะ เขาจะมีอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะมีโปรไบโอติกนะคะ 10 สายพันธุ์จำนวนถึง 25,000 ล้านตัวเลยค่ะ และเขาก็ยังมีพรีไบโอติกนะคะ 2 ชนิด เป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์อินูลินจำนวน 8,600 ตัวค่ะ วิธีทานก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ทานวันละ1ซองนะคะ โดยผสมน้ำนะคะ แล้วเราก็คนคนคนเลยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ รสชาติดีมากค่ะ แล้วก็ทานง่ายด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ทานโปรเอสพลัสในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยกระเพาะลำไส้ระบบย่อยอาหารของเรานะคะ ในช่วงเช้า แล้วก็ดีท็อกของเสียนะคะ ที่ค้างค้างตลอดทั้งคืนนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ ลดอาการท้องผูก แล้วก็ขับถ่ายได้สะดวกมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะทำตามทั้งหมดแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุค่ะ